สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มากินข้าวนำกันค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ได้ตำบักหุ่งค่ะ
บ้าไหม
ปลาอือหือ
บ้า
เผาปลาเมื่อวานนะคะ พี่น้อง พอดีเมื่อวานกินบ่หมดนะคะ มีแขกมาบ้านก็เลยกินได้ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ ย่างหมู ให้ป๊าป๊ากับอเล็ก มาจ้าพี่น้อง ตำบักหุ่งค่ะมื้อนี้
อืม อืม no.
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม
ดีครับ
อืม
บายบาย
จ้า อืม
คุณ
เดี๋ยวแม่จะเอาให้ ฟ้าฮ้องครึมๆอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า
อืม
ถ้าเกิดได้เวลาหกโมงแลงนะคะ เพิ่นสิออกมาเป่า แต่คนอื่นอีหยังดอกมาเป่าอยู่ริมหน้าต่างซุมื้อซุมื้อค่ะเวลาหกโมงแลงนะคะ
Papa.
Mhm.
Oh, but fishy.
Fisch hast du.
Also, Fische von
Fisch, bla bla.
Fische von
Mhm.
Fische von.
Mhm, Fischi.
หนูจะกินปลา อืม ภูเขาข้างหลังเฮาขาวอากลากแล้วค่ะพี่น้อง เม็ดฝน บ่ฮู้ว่าฝนหรือสิเป็นอ่าหมากเห็บนะคะ เพราะว่าเมื่อวานหมากเห็บค่ะ เก็บผักเข้าบ้านนำก็บ่ทันค่ะ หนูค่อยๆกินนะลูก
Boah.
อืม
Boah.
พอกินค่ะพี่น้องย่านบักเห็บตก
Regen.
อืมฮ่า
Sonntag.
อืม
ฮ่า
Na, finished.
มันจะเกินไปแล้ว Regen, Baba.
So bing bing. Mu. Mu.
เยอะไหม
อืม ผักให้ป๊าป๊าอืมอืมอืม
พักนี่เราจะพัก
Du auch?
อืมดู
Mhm, du. Mhm. Mhm. Mhm.
เยี่ยม
Papa, genug.
ตัวอืม
Papa finished.
อืม
Mhm.
Aber Wasser.
Auf der Brille Wasser. Ach so. Ah ja, stimmt. Was du schon alles weißt.
Nein.
ข้าว ป๊าป๊าข้าว
No Salat, huh, Baby?
Mommy,
อืม
Mommy,
ครับ
fish, fish,
นี่ไงแม่จ๋าให้ตรงนี้
Bang.
เฮีย ตรงนี้กั้งกินไม่ได้
Mm, no, no.
อืม
Good.
อืม
<laughs> Mommy. Baba, du.
Na.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mommy.
อืม
Panduk
อืม
ฟันฟันดุกฟันดุกฟันลุกฟันดุกฟันดุก
ฝนตก ฝนตก หืม เพิ่นแซ่บเพิ่นยกนิ้วโป้ให้พี่น้อง
อย่ามาลุก
อืม อืมเผ็ดเผ็ดต้นหอมกินไม่ได้เผ็ด
แบบไปสิ
ไปเสียง เฮาว่าเผ็ดปานใดก็บ่ค่อยอยากว่าเผ็ดนำเดะ หืม
Bahkan kamu menunjukkan
อืม
kau. Mereka. Cukup. Kop.
ทั้งตกทั้งแดดออก
Mm.
อืม
Mm. Papa,
Mhm.
มื้ออื่นจะอยู่บ้านสองคนค่ะพี่น้องจ๋าป๊าป๊ามันจะไปเฮ็ดงานมื้ออื่นมื้อแรกนะคะ
Go, give me Papa, go.
Na danke, Alex. Papa hat schon genug.
Doch.
Zu viel, Papa.
Doch. Mm. Mm, Papa. Mm.
Mhm.
Papa.
เอ่อ เพิ่นไปให้บ่ได้ไปเฮ็ดงานอ่าอยู่สำนักงานหรอกค่ะแบบว่า ทางพอดีมีนักศึกษาเพิ่นเปิดเรียนนะคะ เขาเชิญเพิ่นไปอ่าให้ความรู้ไปสัมมนาเรื่องอ่าเกี่ยวกับที่เพิ่นระบบงานเพิ่นนะคะ ไปสอนนักศึกษานะคะ อันนี้จะเป็นจอบพิเศษเป็นงานพิเศษของเพิ่นนะคะ
Papa.
Mhm.
Mm, ja.
Mhm. Wo sind denn Dinosaurier?
Papa, Dinosaurier. Yeah, bunny.
Mhm.
มื้อนี้เป็นมื้อแรกที่ร้านค้าต่างๆนะคะ ได้รับอนุญาตให้เปิดนะคะแล้วก็ ประชาชนก็สามารถ ไปหาซื้อของนะคะ นอกเขตข้ามเขตก็ได้แล้วนะคะแต่ว่าออกนอกประเทศบ่ได้นะคะ
อืม
ลูกเก่งจังเลยลูก มื้อนี้ได้กินข้าวเหนียวเพิ่นกินข้าวหลายๆค่ะพี่น้อง ยิ่งได้กินข้าวเหนียวกับปลาแฮ่งกินหลายครับ แซ่บผัก แซ่บผักค่ะพี่น้องจ๋า ไปแล้วค่ะพี่น้องจ๋าขอบคุณที่ติดตามรับชมและฟังเป็นกำลังใจให้กันจ้าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ